สวัสดีครับ วันนี้ จะพาไปทำความรู้จักกับ ตู้พระธรรมคัมภีร์ ตู้พระธรรมคัมภีร์เนี่ยเป็นตู้ที่คนไทยสมัยโบราณ ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อใช้ในการเก็บรักษาพระไตรปิฎก อันเป็นพระอภิธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแบ่งออกเป็น3หมวดด้วยกันนั่นก็คือ พระวินัยที่เราเรียกว่าวินัยปิฎก พระสูตร หรือที่เรียกว่า สุตตันตปิฎก และสุดท้ายก็คือพระอภิธรรม ที่เรียกว่า อภิธรรมปิฎกนั่นเอง สำหรับคัมภีร์ พระไตรปิฎกนั้นน่ะ เป็นคัมภีร์ที่บริสุทธิ์ กล่าวคือบริสุทธิ์ทั้งอรรถะ ทั้งพยัญชนะทั้งไวยากรณ์และภาษา ในการจัดรวมคัมภีร์นั้น เริ่มต้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้3 เดือน โดยกระทำกันที่กรุงราชคฤห์ เมืองหลวงของแคว้นมคธนั่นเอง โดยในครั้งนั้นเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรู ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก มีพระอรหันต์500 รูป ซึ่งมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ได้ชักชวนบรรดาพระสาวก รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่ อันได้แก่เป็นพระวินัยส่วนหนึ่ง พระสูตรส่วนหนึ่ง และพระอภิธรรมส่วนหนึ่ง ในเวลาต่อมา พระเถรานุเถระ ผู้บริหารพระศาสนา ก็ได้เล่าเรียนสืบต่อกันมา จนกระทั่งต่อมาถึงพุทธศตวรรษที่ 5 จึงได้มีการจารึกพระไตรปิฎกเป็นอักษรขึ้น ครั้งแรก และหลังจากนั้น บรรดาประเทศต่างๆ ที่นับถือพุทธศาสนา ต่างก็ได้ช่วยกันคัดลอกและสะสางกันเป็นคราวๆจนกระทั่ง มีการแพร่มายังเมืองไทยอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี และเมื่อล้านนาเป็นอิสระอยู่ ก็ได้รับคัมภีร์พระไตรปิฎก จากประเทศศรีลังกา นำมาคัดลอกและสอบทานชำระกัน โดยมีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของตู้พระธรรมคัมภีร์ ก็คือว่าการเริ่มต้นประดิษฐ์ตู้พระธรรมคัมภีร์นั้นน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในรัชกาลของพญาฤทัย ซึ่งพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคง รวมทั้งได้โปรดเกล้าให้รวบรวมคัมภีร์พุทธศาสนาถึง 30 คัมภีร์ เพื่อเจริญพระอภิธรรม โปรดพระราชมารดา และสั่งสอนให้ประชาชนได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ตั้งมั่นอยู่ในความดี ดังปรากฏในไตรภูมิพระร่วง รวมทั้งโปรดเกล้าให้ไม่มีการชำระพระไตรปิฎกอีกด้วย ซึ่งในสมัยนั้น จึงมีการประดิษฐ์ตู้เพื่อเก็บพระธรรมคัมภีร์นั่นเอง และจากนั้น จึงได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่หอไตรกลางน้ำ หรือในวิหารบนเกาะกลางตระพัง คำว่าเกาะกลางตระพังเนี่ยก็ตระพังก็คือสระน้ำนั่นเองนะครับ แต่เข้าใจว่าในขณะนั้นเนี่ย ตู้พระธรรมคัมภีร์ ยังคงมีลักษณะธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีลวดลายประดับมากมายอย่างเช่นที่เห็นในทุกวันนี้ ในเวลาต่อมา การประดิษฐ์ ตู้พระธรรมคัมภีร์เนี่ย มีความวิจิตรพิสดารมากขึ้น โดยได้ทำลวดลายที่เรียกว่า ลายรดน้ำ หรืออาจจะมีการแกะสลักประดับตู้ ซึ่งงานศิลปะเนี่ย ได้เจริญสูงสุด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 จนถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 23 และต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงสมัยกรุงธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ งานศิลปะประเภทลายรดน้ำเนี่ย ก็ยังทำกันเรื่อยมาตามแบบอย่างศิลปะชั้นสูงของสมัยอยุธยา แต่ต่อมาก็เสื่อมคุณค่าทางศิลปะลงไป เมื่อได้รับอิทธิพลศิลปะจากประเทศจีน ซึ่งทำให้การประดิษฐ์ลวดลายที่มีอยู่เดิมได้ถูกแปรรูปแบบ ไปอย่างไม่ใช่น้อย อีกทั้งก็ทำให้เอกลักษณ์ทางศิลปะเดิมนั้น ที่ค่อยๆประยุกต์และลดรูปแบบจากเดิมลงไปอีกด้วย สำหรับลักษณะและรูปทรง จนถึงขนาดของตู้พระธรรมคัมภีร์นั้น มีลักษณะรูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปบาตร ส่วนบนจะสอบเข้า มีขาตั้งตรงที่มุมสี่ขา สูงจากตู้ลงไปประมาณ 38-50 เซนติเมตร ลักษณะของขาตู้นั้น กลายเป็นชื่อเรียก ซึ่งพบมากก็มีอยู่สองแบบด้วยกันนั่นก็คือตู้ขาหมู ซึ่งเป็นตู้ที่มีขาเหยียดตรง กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือตู้ขาสิง ซึ่งเป็นตู้ที่ขาโค้งอ่อนช้อย ส่วนด้านหน้าตู้นั้นน่ะ ก็มักจะมีประตูอยู่สองบานเปิดปิดได้ ตู้พระธรรมคัมภีร์เนี่ย จะมีขนาดที่แตกต่างกัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีขนาด สูงประมาณ 80-180 เซนติเมตร กว้างราวๆ 45-130 เซนติเมตร ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 40-90 เซนติเมตร สำหรับภายในตู้นั้นน่ะ จะมีชั้นสำหรับวางห่อพระธรรมคัมภีร์ ซึ่งจานลงในใบลาน แล้วมัดเป็นผูก ผูกละ 25 ใบลาน เมื่อมัดรวมกันหลายๆผูกเข้าด้วยกันทั้งชุด จึงเรียกกันว่าคัมภีร์นั่นเอง นอกจากที่เก็บพระธรรมคัมภีร์จะมีลักษณะแบบตู้แล้ว ก็ยังมีที่เก็บที่เป็นหีบขนาดใหญ่ ยาวประมาณ 75 เซนติเมตร กว้างราวๆ 50 เซนติเมตร และสูงโดยเฉลี่ยประมาณสัก 50 เซนติเมตรได้ หีบประเภทนี้เนี่ยมีอยู่2แบบ ก็คือแบบที่มีฝาเป็นกรวยเหลี่ยมสูง และ ฝาแบนๆ มีกุญแจและหูตู้เหล็กอยู่สองข้าง สำหรับแบบดังกล่าวเนี่ย ในสมัยก่อนพวกคหบดี ใช้เป็นหีบใส่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แต่เนื่องจากเป็นของดีที่มีคุณค่าทางศิลปะ เมื่อเจ้าของสิ้นบุญไปแล้ว ลูกหลานก็จึงได้นำไปถวายวัด พระภิกษุสงฆ์จึงใช้เป็นที่เก็บพระธรรมคัมภีร์ และด้วยเหตุนี้ สิ่งของนั้นจึงกลายเป็นสมบัติของพระศาสนาไป และเรียกกันว่า ตู้พระธรรมฝาตัด ซึ่งก็หมายถึงหีบที่มีฝาปิดแบนราบนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ยังมีหีบอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าตู้หนังสือสวด หรือตู้พระมาลัย ใช้เก็บพระธรรมคัมภีร์อีกเช่นกัน แต่เป็นเรื่องของพระมาลัยสำหรับใช้สวดในงานศพ โดยปกติ หีบพระธรรมคัมภีร์เนี่ยจะมีขนาดเฉลี่ยยาวๆประมาณ 80 เซนติเมตร และมีความกว้างโดยเฉลี่ยประมาณ 28 เซนติเมตร และสูงประมาณ 35 เซนติเมตร ภายในหีบแบ่งออกเป็น 3 ช่อง ด้านนอกมักจะตกแต่งเป็นลวดลายหรือรูปเกี่ยวกับพระศาสนา ชาดก รามเกียรติ์ หรืออาจจะเป็นภาพธรรมชาติเหล่านี้เป็นต้น สำหรับลวดลายประดับนั้น มีรูปแบบลวดลายและองค์ประกอบประดับตู้พระธรรมคัมภีร์ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันไปมากมายหลายแบบ โดยจะสรุป คร่าวๆได้ว่า แบบที่หนึ่งนั้นก็จะเป็น ภาพเรื่องชาดกทศชาติ ลวดลายรดน้ำเนี่ย ประดิษฐ์ขึ้นตามประเพณีนิยม และนิยมกันอย่างแพร่หลาย ทั้งนี้ก็เพราะชาดกนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกิด และการเสวยพระชาติของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอยู่10 ชาติด้วยกัน อย่างที่เรียกกันว่าทศชาตินั่นเอง แต่ที่นิยมกันมากก็ได้แก่พระเวสสันดร พระมโหสถ พระสุวรรณสาม และพระจันทกุมารเหล่านี้ อีกแบบที่สองก็คือภาพพุทธประวัติ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่เขียนเป็นรูปเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ประสูติจนถึงเสด็จปรินิพพานนั่นเอง ภาพแบบที่3ก็ได้แก่ภาพเรื่องของรามเกียรติ์ ซึ่งเป็นภาพตอนต่างๆที่สำคัญสำคัญ อาทิเช่น ภาพการต่อสู้ระหว่างทรพี พาลี พญาวานร ตอนหนุมานรบกับยักษ์ การสงครามระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์เหล่านี้เป็นต้น แบบที่ 4 ก็คือ ภาพที่เกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ที่พบโดยมากนั้นก็คือจะเป็นมณฑป ปราสาทราชมณเฑียร หรือพระพลา ซึ่งก็เป็นที่สถิตของเทวดา นางฟ้า หรือที่อยู่ของมนุษย์ ซึ่งก็มีความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีระหว่างเรื่องและภาพประกอบ สำหรับแบบที่ 5 เป็นภาพแสดงรายละเอียดส่วนหนึ่งของการสงคราม โดยอาจจะเป็นรูปของพระมหากษัตริย์ กำลังประทับราชรถ อันเป็นรูปแบบฉบับของไทย และมีลวดลายกนกแปลงประดับ ภาพที่ 6 นั้น ก็จะเป็นแบบภาพประเภทภาพธรรมชาติ ซึ่งเป็นภาพลวดลายนั้นจะมีองค์ประกอบทั้งภาพอาคารตั้งอยู่เป็นสัดส่วน และเรียงรายกันอยู่บนภูผา ท่ามกลางลำธารต้นไม้และธรรมชาติอื่นๆนั่นเอง และ แบบสุดท้ายก็คือประเภทภาพสัตว์ต่างๆ ภาพเหล่านี้ ช่างเขียนจะเขียนเป็นรูปสัตว์ ตามแบบประเพณีนิยมบ้าง บางครั้งก็จะเขียนไปตามแบบจริง หรือครึ่งจริงครึ่งประดิษฐ์ แต่รูปสัตว์ขนาดใหญ่ เช่น สิงห์หรือมกระ ก็จะเป็นแบบประดิษฐ์ตามแบบประเพณีนิยมทั้งสิ้น บางรูปก็อยู่ในสภาพแวดล้อม ป่าเขา ลำเนาไพร หรือป่าทึบสลับซับซ้อน ส่วนนกนั้นน่ะ บางรูปก็เป็น นกประหลาดที่มีหัวที่เป็นแต่ตัว เป็นนกนั่นเอง ความหมายของรูปนกประหลาดนี่ มักจะเจอในรูปของนกที่มีหัวเป็นคนแต่ตัวเป็นนก สำหรับเทคนิคการทำลวดลายนั้นน่ะ ตู้พระธรรมคัมภีร์ที่มีอยู่ทั่วไปนั้น จะมีการทำลวดลายเป็นส่วนใหญ่ ส่วนที่แกะสลักเป็นไม้นั้นหาได้น้อยมาก กรรมวิธีที่ทำก็จะแบ่งเป็นแบบแรกก็คือการทำลวดลายแบบลายรดน้ำ แรกสุดนั้นน่ะเริ่มต้นโดยการทำรัก รักนี่ก็คือต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง ที่ให้ยางสีขาว จนกระทั่งแห้งหมาดๆแล้ว จึงวาดลวดลายบนพื้นรัก จากนั้น จึงลงน้ำยาสีเหลืองผสมยางไม้ที่เราเรียกกันว่ารง ลงบนพื้นที่ซึ่งจะต้องเว้นไว้ให้เป็นสีดำ ขั้นต่อไป จึงลงรักบางๆให้ทั่วพื้น เมื่อรักเกือบแห้ง จึงเอาแผ่นทองคำเปลวปิดทับลงไปให้เต็มพื้นที่ทั้งหมด ทิ้งไว้ราวๆประมาณสัก 20 ชั่วโมง จึงทำการรดน้ำล้างทองออกไป จากส่วนที่ลงน้ำยาสีเหลืองที่เรียกว่ารงนั้น แล้วลวดลายที่ปิดทองก็จะปรากฏออกมาทั้งหมด ภาพที่ศิลปะประเภทนี้เรียกว่าลายรดน้ำนั้น ก็เพราะว่า ลายตกแต่งนั้นน่ะจะล้างออกด้วยน้ำ ซึ่งความสวยงามของลายรดน้ำนั้นก็ขึ้นอยู่กับแบบลวดลายที่ถูกต้อง และการทำงานที่ละเอียดประณีต นอกเหนือไปจากการทำลวดลายรดน้ำประดับตู้พระธรรมคัมภีร์แล้ว ลวดลายเหล่านี้ ยังปรากฏใช้ตกแต่งสิ่งของหลายละต่อหลายอย่าง เช่น บานประตู บานหน้าต่างของพระอุโบสถ หรือวิหาร ที่สำคัญก็คือบนหีบพระธรรมคัมภีร์นี้อีกด้วย ส่วนลวดลายอีกประเภทหนึ่งก็คือการแกะสลักไม้นั้น เป็นการทำลวดลายแบบแกะสลักไม้บนตู้พระธรรมคัมภีร์นั่นเลย นับได้ว่าเป็นฝีมือทางด้านช่างศิลป์ ที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญอีกอย่างหนึ่ง โดยการนำเอาไม้ที่มีหน้ากว้างและหนาพอสมควร มาวาดเป็นลวดลายแบบต่างๆ แล้วจึงใช้เครื่องมือแกะเป็นลวดลายต่างๆอีกทีหนึ่ง ซึ่งลวดลายนั้นก็จะเป็นลายเครือเถา ประเภทพันธุ์พฤกษาบ้าง ซึ่งมักจะพบเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง สวัสดีครับ